สามสองหนึ่งอยากให้พูดถึงภาพรวมครับคุณต่อยครับในการมาดูการแข่งขัน World Ability ครับเป็นยังไงบ้างครับที่ได้ชมสนามแล้วก็พูดคุยกับนักกีฬาครับ
ครับก็จริงๆเมื่อวานก็เป็นวันเปิดงานวันแรกนะครับแล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมนักกีฬานะครับแล้วมาดูการเตรียมพร้อม เอ่อของนักกีฬาเองแล้วก็ทางทีมเอ่อที่จัดนะครับผมก็ต้อง แสดงความยินดีนะครับแล้วกับเอ่อทีมงานของทางสมาคมนักกีฬา สมาคมนักกีฬาเอ่อคนพิการแห่งประเทศไทยนะครับเพราะว่าก็ต้องบอกว่าจัดได้ดีมาก นะครับ ความเตรียมพร้อมจะเป็นถึงจะเป็นตั้งแต่สนามสนามแข่งสนามซ้อม ที่พักนะครับการเดินทางการการอำนวยความสะดวกของนักกีฬาต่างชาติทุกคนนะครับผมว่าได้จัดได้ดีมาก อันนี้เองก็ต้องบอกว่าเหมือนก็ อาจจะเป็นการเรียกว่า test run สำหรับเอ่อ อาเซียนพาราเกมนะครับที่เราจะเป็นเจ้าภาพอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากเพราะทางสมาคมเองก็มีการแชร์ข้อมูลมาทางที่พาราด้วยนะครับว่า มีปัญหาตรงไหนบ้างอะไรเราปรับปรุงตรงไหนได้บ้างเพื่อสำหรับ ที่เราจะต้องเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วรองรับเอ่อ เอ่อประเทศเพื่อนบ้านของเราอาเซียนที่จะมาแข่งนะครับ
ใช่ครับอยากให้คุณต่อยครับให้กำลังใจนักกีฬาสักนิดหนึ่งครับตอนนี้ก็จะใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วด้วยแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาในปีหน้าที่จะมีการแข่งขันในปารีส
ครับ ก็อย่างแรกนะครับก็ขอให้นักกีฬาทุกคนที่ลงการแข่งขันในการแข่งขัน World Ability Sport ของปี สองพันยี่สิบสาม ที่โคราชนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับผมรู้ว่าแต่ละคนมีเป้าหมาย นะครับหลักๆมีห้ากีฬาด้วยที่นี่ที่จะมีการแข่งขันรอบนี้นะครับที่เกี่ยว การเก็บแต้มเพื่อจะไปแข่งพาราลิมปิกปีหน้าที่ปารีสนะครับ ก็ขอให้นักกีฬาทุกคนประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ เข้าปีใหม่ก็ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขนะครับความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีเป้าหมายอะไรที่ตั้งไว้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จปีหน้าแล้วมุ่งหมายไปถึงจุดนั้นนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยครับ ครับสวัสดีครับ
ค้างแป๊บนึง เฉยๆนะ แต่พูดสมาคมกีฬาคนพิการซ่อมหรือจะที
เอ่อ สมาคม คน
สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย
เอ่อ สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย
ขออีกทีครับ
สมาคม อะไรดิไม่สมาคม
สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย
เอ่อ สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย